ปฏิบัติถูกต้องคือเดินหน้า เป็นชาวพุทธคือไม่หยุดพัฒนา จากความผ่อนปรนนี้ ความสัมพันธ์และวิธีปฏิบัติเท่าที่พอจะเป็นไปได้จึงมีดังนี้ ข้อกอ เกี่ยวข้องกับอิทธิปาฏิหาริย์ตลอดถึงสิ่งมงคลได้ โดยพยายามทำสิ่งเหล่านี้ในความหมายใหม่ ที่สามารถทำได้ด้วยตนเอง เช่นธรรมฤทธิ์ อริยฤทธิ์ และมงคลที่เกิดจากการประพฤติธรรมเป็นต้น แต่ก็ยอมผ่อนลงไปอีกอย่างมากที่สุดจนถึงยอมให้เกี่ยวข้องกับมงคลตามแบบของชาวบ้านได้ เฉพาะในแง่ที่เป็นเครื่องเสริมกำลังใจ และเสริมความเพียรพยายามให้เข้มแข็งยิ่งขึ้น เสริมกำลังใจในที่นี้ หมายถึงเสริมในทางที่ดีงาม ไม่ใช่ฮึกเหิมที่จะทำการชั่วร้าย โดยย้ำว่า จะต้องไม่เป็นเครื่องหน่วงเหนี่ยว หรือลดทอนความเพียรพยายามทำการตามเหตุผลเป็นอันขาด ข้อขอ สัมพันธ์กับเทพเจ้าทั้งหลาย โดยวิธีอยู่ร่วมกันด้วยเมตตาเกื้อกูลกันด้วยไมตรี ซึ่งวิธีอยู่ร่วมกันแบบนี้เกือบเท่ากับต่างคนต่างอยู่ ผ่อนลงไปอย่างมากที่สุดจนถึงยอมรับการทำเทวตาพลี คือของถวายแก่เทวดา หรือแผ่บุญอุทิศแก่เทวดา ในความหมายว่าเป็นการเอื้อเฟื้อเกื้อกูลหรืออุปการะแก่เทวดา ไม่ใช่บนบานอ้อนวอน หรือขอให้โปรดปราน ยิ่งผ่อนปรนให้มาก ก็ยิ่งจำเป็นจะต้องย้ำข้อเตือนสำนึกไว้ให้หนักแน่น ไม่จำเพาะชาวบ้านจะต้องคอยเตือนตนเองเท่านั้น แม้พระสงฆ์ก็ควรช่วยเตือนชาวบ้านบ่อยๆ เพราะชาวบ้านมีโอกาสใกล้ชิดสภาพแวดล้อมทางธรรมน้อย และมีกิจของฆราวาสวุ่นวาย คอยชักให้แชเชือนได้ง่าย ข้อเตือนสำนึกที่ว่านั้นก็คือ จะต้องรู้ตัวอยู่เสมอว่า ตนยังอยู่ระหว่างกำลังพัฒนา ขณะนี้อยู่ที่ขั้นนี้ขั้นนี้ ต้องระลึกไว้ว่า แม้ว่าขณะนี้ยังยุ่งเกี่ยวกับเทวดา ยังยุ่งเกี่ยวกับมงคล แต่ก็หวังอยู่เสมอว่าจะก้าวไปสู่ขั้นแห่งความเป็นอิสระสักวันหนึ่ง ถ้าพูดรวบรัดก็คือ จะต้องสำนึกอยู่เสมอว่า เราจะต้องเดินหน้า ไม่ใช่ย่ำอยู่กับที่ คำว่าเดินหน้า มีความสำคัญเป็นพิเศษสำหรับพัฒนาการในอารยธรรมขั้นต้น เพราะมินเมที่จะตกหล่นไปจากความเป็นสมาชิกในชุมชนชาวพุทธถอยหลังกลับไปอยู่ในชุมชนก่อนอารยะได้ง่ายเหลือเกิน เพราะในขั้นต้นสุดนี้ สิ่งที่ใช้ร่วมในพุทธศาสนากับในศาสนาเดิมยังมีมาก และสิ่งนั้น บางทีก็เป็นสิ่งเดียวกันแท้ๆเช่นมงคลและพลีเป็นต้น ต่างแต่ท่าทีแห่งความเข้าใจสำหรับชี้นำ และจำกัดขอบเขตของการปฏิบัติ ถ้าเกิดเหตุเพียงแค่ว่าเผลอลืมท่าทีของการวางจิตใจนี้เสียเท่านั้น พฤติกรรมของผู้ปฏิบัติ ก็อาจพลิกกลับเป็นตรงข้ามได้ทันที คือหล่นจากสมาชิกภาพในชุมชนพุทธถอยกลับไปอยู่นอกชุมชนอารยะ ซึ่งน่ากลัวว่าจะได้เป็นกันมาเสียอย่างนี้หลายครั้งแล้ว ดังนั้น คำว่าเดินหน้า จึงเป็นข้อเตือนสำนึกสำคัญ ที่จะต้องมาด้วยกันเสมอกับสำนึกในท่าทีที่เป็นขอบเขตของการปฏิบัติ การทำสัจจกริยาเป็นทางออกที่ดีในกรณีนี้ ซึ่งสามารถย้อนกลับไปทบทวนได้ที่บันทึกที่สาม สัจจกริยา ทางออกที่ดีสำหรับผู้ยังหวังอำนาจดลบันดาล เมื่อใดเดินทางก้าวหน้าถึงขั้นที่สาม คือขั้นที่มีชีวิตจิตใจเป็นอิสระ ดำเนินชีวิตที่โปร่งเบาแท้ โดยไม่ต้องอาศัยอิทธิปาฏิหาริย์ หรือสิ่งอื่นภายนอกมาเสริมกำลังใจของตนเลยเพราะมีจิตใจเข้มแข็งเพียงพอ สามารถบังคับควบคุมจิตใจของตนได้เอง ปราศจากความหวาดหวั่นกลัวภัย มีความมั่นใจในพระรัตนตรัยอย่างบริบูรณ์ เมื่อนั้นจึงจะปลอดภัยแท้ เพราะได้เข้าอยู่ในชุมชนอารยะ เป็นโสดาบันขึ้นไป ไม่มีการถอยหลังหรือลังเลใดๆอีก มีแต่จะเดินหน้าอย่างเดียว เพราะเข้าถึงความหมายของพระรัตนตรัย มั่นใจในความเป็นไปตามเหตุผล จนมีศรัทธาที่ไม่หวั่นไหว ไม่ต้องอ้างอิงปัจจัยภายนอก ไม่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเทวฤทธิ์ใดๆและไม่มีกิเลสรุนแรงพอที่จะให้ทำความชั่วร้าย หรือให้เกิดปัญหาใหญ่ๆเป็นปมในใจที่จะต้องระบาย กับทั้งรู้จักความสุขอันประณีตซึ่งเกิดจากความสงบผ่องใสภายในแล้ว จึงมีความเข้มแข็งมั่นคงในจริยธรรมอย่างแท้จริง ภาวะที่มีคุณธรรมมีความสุขและเป็นอิสระ ซึ่งอิทธิพลภายนอกไม่อาจมาครอบงำชักจูงได้เพียงเท่านี้ เป็นความประเสริฐเพียงพอที่เทพเจ้าเหล่าเทวดาจะบูชานบไหว้ และพอที่จะทำให้ชีวิตของผู้นั้นเป็นอุดมมงคลคือมงคลอันสูงสุดอยู่แล้วในตัว มนุษย์ เป็นยอดแห่งสัตว์ที่ฝึกได้ เรียกอย่างสมัยใหม่ว่า มีศักยภาพสูง สามารถฝึกได้ทั้งทางกายทางจิต และทางปัญญาให้วิเศษ ทำอะไรอะไรได้ประณีตวิจิตรพิสดารแสนอัศจรรย์ อย่างแทบไม่น่าเป็นไปได้ การมัวเพลินหวังผลจากฤทธานุภาพและเทวานุภาพดลบันดาล ก็คือการตกอยู่ในความประมาท ละเลย ปล่อยให้ศักยภาพของตนสูญไปเสียเปล่า และจะไม่รู้จักเติบโตในอริยมรรคา ส่วนผู้ใดไม่ประมาท ไม่รีรอ เร่งฝึกตนไม่หยุดยั้ง ผู้นั้นแหละ จะได้ทั้งอิทธิฤทธิ์และเทวฤทธิ์ และจะบรรลุสิ่งเลิศล้ำ ที่ทั้งฤทธานุภาพและเทวานุภาพไม่อาจอำนวยให้ได้ จบบทที่ยี่สิบ